Aloha ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเพลงสุดฮิตอีกเพลงหนึ่งของวง Cocktail นั่นก็คือเพลงเธอ เพลงเธอนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเล่นอย่างไร อย่างที่รู้ๆกันก่อนจะไปเล่นเราจะต้องตั้งสาย ukulele ให้ตรงซะก่อน สายที่อยู่ล่างสุดนะคะโน้ตตัว A ค่ะ สายที่ 2 โน้ตตัว E สายที่ 3 โน้ตตัว C สายบนสุดโน้ตตัว G ค่ะ แบบนี้นะคะเมื่อตั้งตรงเรียบร้อยแล้วก็ปิดเครื่องตั้งสายของตัวเอง แต่ พอดีเครื่องตั้งสายของ Apple ไม่ต้องปิดแค่ดึงออก มันก็ปิดอัตโนมัติเลยค่ะ ในเพลงนี้นะคะ Apple ได้เปลี่ยนคีย์ดูค่ะ และทำให้เราได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ chord จะมีทั้งหมด 6 chord เล่นได้ตลอดทั้งเพลงเลย เริ่มต้นจาก chord แรกก็คือ chord C นั่นเองค่ะ chord ที่ 2 ค่ะ A minor chord ที่ 3 นะคะ chord E minor 7 นะคะจากแบบนี้ B minor 7 ค่ะทาบหมดเลยช่อง 2 ตามด้วย chord D ค่ะ 3 สายบนช่อง 2 หรือจะทาบแบบนี้เอานิ้วก้อยวางไว้ช่อง 5 ก็ได้เหมือนกันก็คือ B minor 7 พอเป็น D ปุ๊บเอานิ้วก้อยวางไว้ ตามด้วย chord G ค่ะ chord สุดท้าย 6 chord นี้เล่นได้ตลอดทั้งเพลงอย่างไรไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นไปพร้อมๆกันทีละท่อนเลยแล้วกันนะคะ เริ่มต้นจากท่อนแรกค่ะ อยู่ไกลจนสุดสายตา chord C ค่ะจับไว้แล้วดีดลงครั้งเดียวทีเดียวไปเลย อยู่ไกลจนสุดสายตา chord D ค่ะ ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กันตามด้วย B minor 7 ทาบหมดเลยช่อง 2 และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่น chord E minor 7 ค่ะ กับความทรงจำต่อมาท่อนที่ 2 นะ นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เราจะดีดลงแบบเอาสัก4ทีกันละกัน นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน ดีเธอและฉันไม่เคยต้องไกลเหมือนเล่นเก่งขึ้นเพราะดีดหลายครั้ง ฉันต้องเผชิญความไหวสั่น E minor 7 ในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวใจจะเปลี่ยนผัน ไป ทำไมถึงให้เลือกเป็นแบบ pattern ดีดลงอย่างเดียว คือมันจะได้ง่ายในการเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ชั้นเชิงเข้าไปในท่อน intro ไปดูกันค่ะ สำหรับท่อน intro นี้นะคะ หลายคนบอกว่ายาก ถูกต้องค่ะ มันยากเพราะเราไม่เคยเล่น เราไม่เคยทำ เราไม่เคยฝึกฝนนะคะ อยากจะบอกว่ากว่าจะเล่นได้แบบนี้ Apple ก็ <laughs> ซ้อมหลายรอบเหมือนกันนะจ๊ะ ทีนี้ไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่าค่ะ สำหรับ intro เพลงเธอเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยสายที่ 1 และช่องที่ 10 กับช่องที่ 9 ดีดช่องที่ 10 หนึ่งทีแล้วเลื่อนมาที่ช่องที่ 9 ค่ะ แบบนี้ หรือถ้าเกิดใครบอก <laughs> เลื่อนไม่ได้อ่ะก็ดีดมันทีละครั้งเลย ง่ายดีเนาะ เสร็จแล้วก็มาจับ chord G ค่ะ Apple จะเลือก chord G แบบทาบแบบนี้นะคะ นิ้วชี้พาดไปเลย แล้วก็เอานิ้วกลางวางไว้ที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 แบบนี้ แล้วก็เอานิ้วก้อยวางไว้ที่ช่องที่ 5 สายที่ 1 ค่ะ ก็จะได้เป็น นะ ได้แล้วตีดิวติวได้แล้วนะ ตีดิวติว ต่อมาก็จะเป็น chord G ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ดีดสายที่ 3 กับสายที่ 2นะคะ ตึงตึง แล้วก็เอานิ้วก้อยมาวางไว้ที่ช่องที่ 5 สายที่ 2 ก็จะเป็น ติ้งตึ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 งนะคะ พอเมื่อกี้ตึงตึงเสร็จปุ๊บก็ย้ำอีกทีนึง นะคะ ทุกอย่างยังอยู่รูปนิ้วเหมือนเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนเป็นมือขวาย้ำเท่านั้นเองนะคะลองดูนะ จับ chord E minor ไว้นะคะ แล้วก็เอานิ้วก้อยวางไว้ที่ช่องที่ 5 สายที่ 1 เหมือนเดิม ดีดให้ดูแบบช้าๆอีกครั้งนะ ใครแกะได้สุดยอด ลองดู ฝนพรำแบบนี้นั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในแท็บก็แล้วกัน จะทำไว้ให้อีกชุดหนึ่งนะคะ น่าจะง่ายขึ้น เวลาจะเข้าไปดูแท็บของ Apple นะคะ ต้องเข้าไปที่ facebook.com/fanappleshow จากนั้นก็เลือกเข้าไปที่อัลบั้มแท็บนั่นเอง โอเค ในท่อนร้องท่อนต่อไปนะคะ ฝนพรำนะ ก็จะมี chord G ค่ะ แล้วก็ chord D E minor 7 กลับมา D ไป C B minor 7 A minor และก็ D แบบนี้นะคะ ถ้าอีกท่อนหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนจาก D ตัวสุดท้ายเป็น chord G นั่นเอง แต่ pattern ในการดีด Apple จะเลือกเป็นแบบนี้ค่ะ จับ chord G เอาไว้ ดึงสายที่ 1 2 และก็ 4 1 2 และก็ 4 แล้วก็ดึงสาย 3 1 ที แล้วก็ดึงสาย 1 2 แล้วก็ 4 พร้อมกันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตึงตึงตึงเปลี่ยน นึกออกไหมคะ D E minor 7 แล้ว D แล้ว C ตึงตึงตึง B minor 7 A minor แล้วก็ D รัก เรา ยังไม่เก่า ลงใช่ไหมหรือการเวลา หมุนไป เปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง แบบนี้นั่นเองนะคะทำไมถึงเลือกใช้ pattern นี้ถ้าหลายคนเกา แบบนี้นะคะเกาๆไปเกาๆมาก็สับสนเองว่าฉันจะเกาสายอะไรและจะไปร้องยังไงต่อมันก็อาจจะยากนะคะทีนี้เราไปดูท่อนฮุกกันบ้างค่ะ เธอ ยังคิดถึงฉันไหม จะเลือกเป็น pattern แบบเดิมก็ได้ก็คือดึง3สายสลับกับสาย3นั่นเองนะคะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นแบบนี้อยากดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะ รู้บ้างไหม ดีดลง2ทีแล้วเปลี่ยน chord คงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอทีไร น้ำตามันยังไหล ออกมาจบด้วย E minor 7 แบบนี้เข้า intro นะคะ D แล้วก็ C ลง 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 E minor 7 2 ที D 2 ที แล้วก็ D อีก 4 ที แล้วก็เข้าท่อนร้องหยาดน้ำค้างในยามเช้า แบบนี้นั่นเองค่ะท่อนหยาดน้ำค้างในยามเช้านี่นะคะก็จะเล่นเหมือนกันกับท่อน ฝนพรำ นี่เลยค่ะเหมือนกันเลยนะคะชุด chord เดียวกันอันนี้ไม่ต้องสอนก็รู้แล้วเนาะนะคะต่อมาค่ะท่อนต่อมาก็จะเป็นกาลเวลาอาจทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกล E minor 7 ค่ะ กาลเวลาอาจทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกลดีดลงอย่างเดียวเลยนะคะ E minor 7 ดีดลง2ทีเปลี่ยน จะใช้เป็นการดีดลง2ทีนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ้าเกิดใครที่โหลด chord มาแล้วจะเล่นตามได้เลยไม่ยากมากนะคะแล้วก็จับ chord ให้ได้เปลี่ยนให้คล่องเท่านั้นเองค่ะส่วนถ้าเกิดใครนะคะไม่อยากจะเล่นแบบดีดลงอย่างเดียวจะเล่นเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะจับ chord G เอาไว้นะลงลงขึ้นขึ้นลงลง เธอ ลง ลงเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนลง ลงเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนลง ลงเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนรู้บ้างไหม ใจดาดาจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าดาดาจ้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 าน้ำตามันยังไหล ออกมา แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพลงเธอก็จะดูมีสีสันขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเล่นแบบเสียงเหมือนกับต้นฉบับวง Cocktail เลยนะคะ ก็เอาคาโป้มาทาบไว้นะคะที่นี่ค่ะ ช่องที่1นะคะ เฟรตที่1นั่นเอง เสียงก็จะได้แบบเดียวกันเลยนะคะ เสียงจะสูงขึ้นมาครึ่งเสียงนะคะ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดใครอยากจับ chord G ก็ต้องจับตรงนี้ คิดว่านี่นะคะ ไม่มีอะไรเลย และนี่คือช่องที่1ช่องที่2ก็คือช่องที่1นั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่า Apple สอนไว้ในคีย์ปกติแบบที่ไม่ต้องคาดคาโป้นะคะ ก็ลองเล่นกันดูลองเลือกตามความชอบใจค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ฝึกเล่นอูคูเลเล่อย่างมีความสุขค่ะ ส่วนใครอยากเล่นกีตาร์หยิบกีตาร์มานะ โหลด chord ที่ Apple ทำไว้ใน facebook.com/fanapppleshow ใน Albumรูปล่าสุดนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ก็ใช้ pattern ดีดแบบที่ Apple สอนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ในการดีดลงลงขึ้นขึ้นลงลงหรือจะกรีดนิ้วแบบลงอย่างเดียวก็ได้นะคะ กับกีตาร์เปลี่ยนแค่วิธีการจับ chord เท่านั้นเอง ก็สามารถจะเล่นไปด้วยกันได้แล้วค่ะ ส่วนถ้าใครอยากเกานะ อาจจะต้องเกาแบบใหม่ เพราะว่าอันนี้มี4สาย กีตาร์มี6สาย ลองดูค่ะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ